Amino Vital Run 2025 จัดครั้งแรกก็ดีสุดๆ กิโลแรกเป้าวันนี้นะครับ ไล่ๆเรื่อยๆ
แก้วสีขาว
กิโลที่2ครึ่ง มีขึ้นสะพานเล็กน้อยนะครับ ดีวันนี้อากาศดี จะเข้ากิโลที่4นะครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานพระราม8นะ กระโปรงสวยครับ ระยะเป๊ะมากนะเจอบรนะ จะไป
แตกแล้ว
อะไรวะ เดี๋ยวเจอเพื่อนวันนี้เติมพลังยังไงครับ
Amino Vital ครับ เวชช็อต
กินแล้ว
ดีดแล้ว
ดี
ดีดทีทั้งคืนเลย
ฟอร์มการวิ่งสวยมากครับ หมายถึงผมอะ
ไอ้เหี้ย
มีพี่เป็นลูกค้านะครับ มีลูกค้านะครับ ตามมาได้นะครับบังลมให้ได้ครับ จริงๆใส่กระโปรงก็ดีเหมือนกันนะ มันไม่บาดไข่ รองเท้าวันนี้ใส่เซโร่ 1 2.0 ครับชื่อยาวไปไหน กิโลที่6นะครับมีห้องน้ำให้ด้วย วิ่งอยู่แล้วปวด คลี่นะฮะ แวะเข้าห้องน้ำกันได้นะครับผม ใช่ครับกางเกงหลวมมากพี่ครับผมก็ กลับมาแล้วนะครับ10 นาทีก่อนปล่อยตัว ขี้แตกครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็โดนนวดกันยาวๆนะครับบนสะพานแต่ว่าวิ่งง่าย ง่ายเพราะว่ามันไม่ต้อง ระวังรถเนาะ เข้ากิโลที่8นะครับเติมเจลนะครับ Amino Vital นะ พลังมาครับพลังมา กิโลที่10 44 นาทีครับ เมื่อกี้ก็มี เจลแจกด้วยนะครับรสพลัมนะฮะ อร่อยนะครับตัวนี้ผมเคยกินแล้ว กับตัวนี้ครับ ครึ่งทางพอดีเลย ระยะโคตรเป๊ะ ลูกค้ายังตาม มาติดๆนะครับ
ไม่ได้ครับ โอกาสดีสุดท้ายนะถึงนะ
ลมมันต้านๆนิดนึงนะครับ challenge อยู่ challenge อยู่ วิ่งกลับทางเดิมนะครับสะพานยาวๆไม่ต้องกลัวรถด้วย น่ารักมากพี่ ไหลเลย อะมิโนรสพลัม กิโล16เราจะ วิ่ง กับ10 กิโลนะครับ10 กิโลกลับตัวเมื่อกี้ก็ ครึ่งทางของ10 กิโล elite elite elite
เนี่ยน้ำอีกแล้ว
elite โอ้ย elite โอ้ย elite สาว elite สาว elite สาว sub 4ครับ sub 4โหเร็วมาก
น้ำ เอ้าพี่ใส่กระโปรง เอาน้ำไปแล้วบ๊ายบาย โอ้เหนื่อย
ครับสู้ๆครับ ครับ <laughs> ตอนเริ่ม สวนกับ10 กิโลนี้สนุก ได้พลังงาน จะ19 กิโลแล้วครับ2 กิโลสุดท้ายคนเยอะ <laughs> เข้าธรรมศาสตร์แล้ว งานนี้นะครับไม่ใช่แค่แจกรูปฟรีนะครับแต่ของแจกในงานของกินต่างๆมากันเพียบเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ของแจกเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไรมีน้ำดื่มสปริงเกิลให้ด้วยมีแอปเปิลให้ด้วยแอปเปิลแจกแล้วครับมาด้วยกัน PB นะครับ
ทิ้งครับเมื่อกี้
ค่ะหนึ่งสอง
พี่ว่าพี่สวยกว่าน้องซีนะวันนี้
แพ้ขาด
โอ้
ยอมนะคะ
ความเซ็กซี่นี่ฮะทั้งกว่าน้อง เสียวอ่ะตัวเอง
นี้เนี่ยจอดฟรีอยู่แล้วสามารถ
ครับ
หยิบได้เลยนะคะ
สวยสวัสดีครับ
สวยยังไงก็สู้กระโปรง
คนสวย
เธอไม่ได้หรอก
คนสวยกว่า
ได้ค่ะ
มีอาชาตามมือเลยของหวาน สวัสดีครับผมหัวใจเต้นแรงเลยนะสวยและเร็วมากแก ขอบคุณครับงานดีๆแบบนี้รูปฟรีรูทก็ดีของแจกก็เยอะมากจริงๆดีตั้งแต่งาน Expo เมื่อวานแล้วนะครับยังไงปีหน้าเจอใหม่ฮะ Amino Vital Run ต้องมาให้ได้นะครับบ๊ายบาย